มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นะคะวันนี้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ตำหนักพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกานะคะที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ได้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ตำหนักพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมโดยมีหลวงพ่อสมชาติอภิชาโตเจ้าอาวาสวัดป่าวังศิลาจากจังหวัดเชียงรายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายเอกยังอภัยณ songkhla ในอำเภอหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์อาจารย์เกียรติศักดิ์วิเศษดอนหวายเจ้าสำนักมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นายอเนกแซ่ตั้งประธานมูลนิธิคณะกรรมการนะคะรวมถึงเจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่พิธีวางศิลาฤกษ์และพิธีกรรมต่างๆนะคะทางด้านคณะนายอำเภอหาดใหญ่และก็แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งและชมความงดงามของพระตำหนักเต่าบ้อเก็งซึ่งเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ ส่วนชั้นที่สองใช้สำหรับการประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรรูปแบบนิกายมหายาน ทั้งนี้นะคะมูลนิธิโรงเจก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากที่ดิน สอง ห้อง ห้าสิบ ตารางวา ปัจจุบันมีเนื้อที่เป็น สอง ไร่ค่ะโดยมีอาจารย์สุภเดชชื่นพงพันธ์เป็นบุรพาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักองค์แรกที่มีปณิธานในการสืบสานและจันลงไว้ซึ่งพุทธศาสนามหายานและการคงไว้ในการประกอบศาสนพิธีลัทธิเต๋า ปัจจุบันมีพระตำหนักพระเต่าบ้อตำสำนักพระพุทธเจ้าตำหนักเจ้าแม่กวนอิมปางพันกร องค์มหาเทพกวนอูตำหนักเทพเจ้าโชคลาภและตำหนักยมพบาล ซึ่งสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะที่ต้องการจะร่วมบุญร่วมสร้างตำหนักพระโพธิสัตว์กวนอิมสามารถร่วมบุญได้ค่ะที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี ห้าห้าสามสอง หนึ่งหนึ่งสามเก้าหนึ่ง ถึง สาม หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ